โอ้ ขอบคุณ ใครก็พาแกล่ามวัวอย่างนั้น ดูมัน มันล่ามตัวเองไว้ตรงยอดปลายมะม่วง <laughs> มันล่ามตัวเองนะทุกคนนะ ครูรุ่งเองไม่ได้ล่ามนะ เมื่อกี้ลงมาดูว่าวัวอยู่ยังไงบ้าง <laughs> มันเอาเชือกล่ามตัวเองขึ้นไปไว้บนกิ่งมะม่วง <laughs> ขอบคุณ ใครเขาล่ามวัวอย่างนี้กันล่ะลูก นะ ต้องล่ามที่สูงไว้ไง ไอ้ ฝนตกหำ ฝนตกหำเฮาเปียกฮอดหมกฮวก ฝนตกหำเปียกฮอดหมกฮวก ออกไปไหนไม่ได้เลยแม่ มิ่งขวัญ มิ่งขวัญ มิงกะลาบา มิ่งขวัญ มิงกะลาบา มิ่งขวัญ มิงกะลาบา ไปไหนไม่ได้เลยแม่ ที่นอนประจำหนูนะเนี่ย ที่นอนประจำมิ่งขวัญ มิงกะลาบาเอง ตรงนี้ไม่มีใครแย่งได้เลย โอ้ย หัวเปียกฝนมันนอนไม่แน่เลย มิ่งขวัญ มิงกะลาบา นอนอยู่ข้างๆ พี่ของขวัญไง น้องมิ่งขวัญ นอนอยู่ข้างๆ พี่ของขวัญสีเดียวกันเลยเนี่ย พอโตมาเขาจะเป็นสีเหมือนพี่เขาแหละ ก็สีเดียวกันเลย น่าจะพ่อเดียวกัน น้องมิ่งขวัญกับพี่ของขวัญ ดูหาง ดูหลัง ดูหลังเห็นไหม หลังจะมีสีดำๆ แบบเนี้ย ของขวัญตอนเด็กๆ เกิดมาเขาก็มีสีแบบเนี้ยดำๆ แต่โตมาแล้วเป็นแบบนี้สี เฮ้ เหมือนหลังหมาเลย นี่ หลังพี่ของขวัญเขา แล้วหัว ตัว หัว เป็นแบบนี้ <laughs> เป็นแบบนี้ เดี๋ยวน้องเขาโตมาก็จะเป็นแบบนี้แหละ นี่ไง ก็เป็นแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้ นี่ไง เป็นแบบนี้ นี่ไง มิงกะลาบา